ภาพยนตร์อารมณ์ดีเรื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยค่ะ เพราะว่าหัวเราะกันแบบน้ำตาเล็ดแน่นอนในอีสานตุ๊ดซี่ Part1 ค่ะ การันตีด้วยฝีมือของผู้กำกับร้อยล้านอย่างพี่พชร์ อานนท์นะคะ ที่ครั้งนี้ก็ต้องขออวยยศความปัง นัมเบอร์วันให้ไปเลย กับการร่วมงานกับ MONO Original นะคะ ได้ส่งภาพยนตร์อีสานตุ๊ดซี่ Part1 ลงจอประเดิมความฮาทั้งความสนุกและความสุขรับต้นปีเลย อีกทั้งยังได้รวบรวมดาวตลกแบบทั่วฟ้าเมืองไทยไว้เพียบนะคะ ทั้งหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็กูรูนางงามมาไว้ในเรื่องนี้ด้วย เรียกว่าคืนกำไรให้คนดูแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ชมเนี่ยก็เปิดไปได้เลยค่ะที่ MONOMAX นะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามรายละเอียดแล้วก็วิธีการสมัครได้ที่ Facebook MONOMAX และ MONO Original เลยค่ะ
ไปประกวดนางงามค่อยจะหาตัวแทนข่อย ไปประกวดนางงาม ที่หนึ่งเท่านั้นก็อยากได้โตเตมาประกวดนางงามอะนะหน้าเพื่อจะงามโตเต
อยากได้หลายที่ลูกคอยอ่ะ
อยากได้
อยากได้หลายเป็นบ่
จ้า
เอานี่ เอาบ่นี่
สุกัดหน้ามึงนี่ก็ได้อยู่เด้คิ้วมึงนี่ดังพญาอินทรี ดวงตานี่คือแมวเก้าชีวิตง่วงเป็นสันคือสร้าง ปากนี่อวบอิ่มเหมือนอูฐหน้ามึงนี่สารพัดสัตว์นะ ทีหนึ่งเท่านั้น เออพอนั้น
Hello Universe ดี ดีมาก
เบิ่งควยแม่เด้อ
ม่วนซื่นรับต้นปีเลยคุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ ไปชมกันได้ค่ะ กับอีสานตุ๊ดซี่ Part1 ทาง MONOMAX เท่านั้นนะคะ